นะครับสุขสนานน้ำกันนะครับ
เว้าในบ้านเฮานี่ล่ะ
บักละ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านสำราญที่เคารพรักทุกท่านเนาะค่ะ แล้วก็ สวัสดีทั้ง ท่านพอนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนนทาด ทีมผู้นำ ท้องที่ตำบลนนทาดเนาะค่ะนำโดยท่านกำนันเช้าพิโรมกิจ แล้วก็กลุ่ม คณะกพสออำเภอหนองสองห้องเนาะค่ะมื้อนี้ขอขอบคุณเนาะค่ะที่มาร่วมเป็นเกียรติ ในการ ฉลองผู้ใหญ่บ้านแหนบท้องของผู้ใหญ่ดารุณีเนาะค่ะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านสำราญเนาะค่ะทุกท่านทุกครัวเรือน ที่ร่วมด้วยช่วยกันเนาะค่ะ ส่งเสริม support ผู้ใหญ่มาโดยตลอดเนาะค่ะ ถึงได้มี ผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม เกิดอยู่บ้านสำราญเนาะค่ะถ้าบ่มีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านสำราญ ก็สิบ่มีผู้ใหญ่ดารุณียอดเยี่ยมในมื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้ก็มีความยินดีทางครอบครัวของผู้ใหญ่ ก็ได้ เลี้ยงอาหารพ่อแม่พี่น้องเป็นการขอบคุณเนาะค่ะซึ่งบ่ได้เคิงกับที่พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านสำราญ ได้เสียสละทุ่มเทซอยผู้ใหญ่มาโดยตลอดเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ มีความยินดีได้ ว่าจ้างเคียงเสียงมาให้ความสนุกกับ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านสำราญเฮาตลอดผู้มาร่วมงานทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้เวลาแล้วเนาะค่ะก็สิขอเปิดงานณตอนนี้เลยเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
จะขอมอบช่อดอกไม้ให้แสดงความยินดีกับผู้ใหญ่ สวัสดีครับ
ไอ เรียนเชิญท่านกับ
เรียนเชิญผู้ใหญ่บ้านทุกท่าน เป็นยังไงแล้วแต่เจ้า
บ่มีคนมาบอกไม่แทนนะ ท่านกำนันค่ะท่านกำนันตำบลหันโจดเรียนเชิญทั้งเวทีนะคะ
มองไป
คุณพี่กับมนทันพวกเจ้ามีอย่างพิเศษปะ
มีอยู่มีอยู่ เดี๋ยวมี
เดี๋ยวเสียงมันกลาง ตอนออก
เรามาแบบ
ผมนะครับในนาม ผู้ บริหารท้องที่นะครับซึ่งวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีนะครับให้กับทาง ผู้ใหญ่บ้านนะครับหมู่สี่ผู้ใหญ่ ดารุณีอุทัยประดิษฐ์นะครับซึ่งวันนี้นะครับซึ่ง ก็
ไปทางคุยกันได้
เชิญพวกเรามานะครับร่วมแสดงความยินดีกับท่านด้วยนะครับวันนี้เป็นวันที่ พวกเรามีความสุขด้วยกันนะครับซึ่ง ทุกท่านก็คงจะมี สิ่งที่ดีๆให้กับ การที่จะเป็น ผู้นำที่ดีๆได้การที่จะเป็น ผู้ใหญ่บ้าน ดีเด่นเข้มแข็งได้นะครับไม่ใช่ เฉพาะ บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับเราร่วมกันทุกคนนะครับโดยเฉพาะ พี่น้อง บ้านสำราญนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับในกิจกรรมทุกๆอย่างในทุกๆเรื่องนะครับซึ่งวันนี้เราก็ขอแสดงความยินดีกับ
อย่าไปใกล้ลูกอย่าไปใกล้
ทางผู้ใหญ่โรนีที่ได้รับ
มันฝนตก
ผู้ใหญ่บ้าน
เดี๋ยวมันช็อตไฟช็อตเดี๋ยวไฟช็อต
ดีเด่นนะครับ ก็ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของแหนบทองคำด้วยนะครับวันนี้ทราบว่าท่านนายอำเภอก็ได้เข้ามาร่วม ตั้งแต่ บ่ายสองบ่ายสามแล้วนะครับถ้าท่าน มีเวลาก็จะได้เข้ามาอีกว่างั้นนะครับซึ่งผมได้โทรประสานแล้วนะครับยังไงก็ขอให้ผู้ใหญ่โรนีได้ ปฏิบัติหน้าที่นะครับในการที่จะดูแลพี่น้องในชุมชนบ้านสำราญของเรานะครับใน ตำบลโนนท่าของเรานะครับให้ มีความเข้มแข็งให้มีความ สมัครสมานสามัคคีนะครับให้มีความสุขนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับผู้ใหญ่ดารุณีอีกครั้งหนึ่งครับ ครับ
ครับ
ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญนะครับท่านผู้นำทุกหมู่บ้านนะครับในตำบลโนนธาตุนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับเรียนเชิญบนเวทีนะครับเพื่อร่วมแสดงความยินดีกับท่านผู้ใหญ่ดารุณีครับ
ครับขอเชิญครับท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านของ ตำบลโนนธาตุของเราครับ
ครับ เรียนเชิญเลยครับ
เชิญครับ
ก็ถือว่า
ร่วมถ่ายรูปนะร่วมถ่ายรูปด้วยกันนะครับ
ครับถือว่าเป็น หน้าเป็นตาของอำเภอนะครับแล้วก็เป็นเกียรติประวัติของอำเภอหนองสองห้องนะครับท่านผู้ใหญ่ดารุณีนะครับไม่ใช่เฉพาะในหมู่บ้านบ้านเรานะครับไม่ใช่เฉพาะในตำบลโนนธาตุนะครับถือว่าเป็นตัวแทนของอำเภอเลยนะครับเป็นผู้ใหญ่ดีเด่นนะครับซึ่งอำเภอเรานะครับ ก็นานๆจะได้มีผู้ใหญ่ดีเด่นสักทีหนึ่งนะครับผู้ใหญ่ยอดเยี่ยมนะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่แหนบทองคำ ที่สำคัญนะครับเป็นผู้หญิงคนแรกเลยนะครับที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติอันนี้นะครับ
ข้างๆก็มีครับ ข้างๆมีบันได
ก็ รับรองนะครับว่ารางวัลนี้ไม่ใช่ได้มาด้วย ไม่ใช่ได้มาด้วยการจับฉลากนะครับ ต้องได้มาด้วยความสามารถล้วนๆนะครับ ที่สำคัญนะครับ ต้อง ประกอบด้วยทีมงานอันเหนียวแน่นนะครับ ใน มาทุกท่านแล้วนะครับ ผู้ใหญ่ประเสริฐไปใส่ละ มาเด้อ กำนันเจ้าว่าจะตัดออกจากกองมรดกเนี่ย ครับก็ ซุ่มเย็นนะครับมื้อนี้ครับพอดีครับฝนตกมาพอดีนะครับ
อันนี้แบตมันสิหมดเจ้าไทย
ก็เดี๋ยวร่วมกันถ่ายภาพนิดนึงนะครับ
สวยครับสวยครับ โอเค เอาละ
ครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับมีผู้ใหญ่ท่านไหน
ครับขอแสดงความยินดีนะฮะ นะครับ
จะร่วมแสดงความยินดีเป็นการส่วนตัวไหมครับ เอาไมค์เลยไหมครับ ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญกลุ่มแม่บ้านครับบ้านสำราญนะครับอีหยังในกับตาเนาะบัดดิเห็ดป่ะแม่
ไปขึ้นด้านข้างนะไปขึ้นด้านข้างขึ้นด้านข้าง ไปขึ้นด้านข้าง
ที่โอ้ ยเดี๋ยวไปเหลียงๆก็ยังเห็ดละโงกเถอะเนาะ อ้าวเชิญนะครับเชิญมามอบเห็ดครับ โอ้ยบัดไหนมันของเมืองนอกเด้อเนาะคอยก็เห็นเป็นของยุโคกบ้านเฮา อ๋อครับแม่บ้านบ้านสำราญนะครับเป็นหนึ่งในผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของผู้ใหญ่ดารุณีในครั้งนี้นะครับเป็นหนึ่งทีมงานที่คอย support กันมานะครับแน่นอนครับรางวัลนี้ไม่ได้มาด้วยตัวคนเดียวนะครับต้องประกอบด้วยทีมงานอันเข้มแข็งและเหนียวแน่นครับ
โอ้
ขอเวลาให้ถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับ
แป๊บแป๊บเดี๋ยวมีใครบังไหมท่านเข้าไปอีกหน่อยท่านเข้าไปอีกท่านหนึ่งโอเค
เอาให้ถ่ายน้ำเนสัน
เออนั่นละ โอเค ครับผม อ่า
ครับเรียบร้อยครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ย
โอเค ได้แล้ว ข่อยบ่ทันได้เจ้าดอก
ครับผมลำดับต่อไปครับคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอครับ
ต้องลงด้านข้างไหม เอาบันไดเข้ามาไว้
แม่ยืนนั่นบังนี่ เออ มันบังเสา
ครับเรียนเชิญครับคุณแม่ คณะกรรมการสตรีอำเภอนะครับ เราขึ้นยากเดี๋ยวทานขึ้นนั้นบันไดอยู่ด้านข้างครับ ด้านข้างฝั่งลำโพงเนี่ยครับ
เอาอีหล่า พ่อสิ แต่ว่ามันบ่มีผู้มา
เรียนเชิญครับโดยคุณแม่คำพันธ์มาบนตรีนะครับเป็นประธาน
ยืนอยู่นี่ไหม เอาน้ำปลาเอาอันใหญ่เอาไหม
คณะกรรมการ
เอาใหญ่เอาใหญ่เอาแต้วแต้ว
สตรีอำเภอหนองสองห้องนะครับ อ่านคณะเช้า ถ้ากำนันเช้าได้ครับได้รางวัลแหนบท้องคุณแม่สิบ่ได้มัดแสดงความยินดีเด้เพราะว่าเพิ่นเป็นสตรี <laughs> เป็นร่วมแสดงความยินดีกับสตรีท่านหนึ่งนะครับคุณผู้ใหญ่ดารุณีก็ถือว่าเป็นสตรีท่านหนึ่งนะครับที่ ถึงเวลานี้แล้วก็ต้องเรียกว่าเป็นคนหนึ่งที่มีสตรีท่านหนึ่งที่มีบทบาทในอำเภอหนองสองห้องของเรานะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับรางวัลแหนบทองคำนะครับซึ่งผู้ใหญ่บ้านในอำเภอหนองสองห้องนะครับ ก็ เป็นผู้หญิงที่ได้รางวัลนี้ก็รู้สึกว่าท่านจะเป็นคนแรกด้วยนะครับ
โอ้ย ไฟเดี๋ยวไฟก็สอดไป
งานเกษียณท่านปลัดมันติดไหมเหมือนเนี่ย <laughs> วันนี้นะ ถือว่าอีกเป็นงานมงคลนะครับเดือนนี้เป็นเดือน ที่มีแต่งานมงคลนะครับก็โดยเฉพาะงานเกษียณนะครับท่าน ปลัดสมชายก็เพิ่งจะ หมาดๆเลยนะครับเพิ่งจะเกษียณไปหมาดๆนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันนะครับเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญ ของทีมงานของผู้ใหญ่บ้านนะครับทีมงานของ คุณแม่ดารุณีนะครับ ซึ่งท่านปลัดสมชายนะครับก็เป็นอีกหนึ่งพลังอีกหนึ่งกองเชียร์อีกหนึ่ง เป็นทุกๆอย่างช่วยกันนะครับ ก็ถือว่าท่านเกษียณแล้วก็คงจะ ทำงานช่วย ภรรยาอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ช่วยพัฒนาหมู่บ้านสำราญของเราต่อไปนะครับ
เค ตอนนี้ท้ายแล้ว
ครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับขอบคุณทีมงานคุณแม่ สตรีนะครับทุกท่านนะครับ ถ้ามีโอกาสกำนันได้รางวัลก็จะเรียนเชิญคุณแม่บ้างนะครับ <laughs> ว่าได้เป็นสตรีดอก <laughs> อ้าวตอนนี้นะครับก็จะเป็นการ เรียนเชิญกำนันเชานะครับกำนันเชาอันคิ้วเจ้ามาแล้วได้ร้องเพลงอ่ะ <laughs> อันผมร้องก่อนเจ้าผมมาวางไม้เนี่ย <laughs> ครับครับ ก็ ครับในนามของเจ้าภาพนะครับในนามของเจ้าภาพวันนี้นะครับก็ต้องใคร่ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ใหญ่ดารุณีนะครับและก็ที่สำคัญนะครับ ขอบคุณทีมงานนะครับขอบคุณชาวบ้านบ้านสำราญทุกท่านนะครับที่ สมัครสมานสามัคคีแล้วก็เป็นแรงผลักดันให้กับผู้ใหญ่ดารุณีได้ ประสบความสำเร็จในการเป็นผู้ใหญ่แหนบทองในครั้งนี้นะครับก็อีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้ใหญ่ดารุณีอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
สิโชว์ผลงานเพลงสิคลิปเลี้ยว <laughs> ผู้ใหญ่บ้านคลิปเลี้ยว ผู้ใหญ่บ้านเปิดงาน
ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านผู้นำนะครับท่านกำนันนะครับแล้วก็ท่าน ผู้ใหญ่นะครับวันนี้นะครับ วันศิลป์แซ่น้ำกันนะครับวันนี้นะครับร่วม แสดงความยินดีกับนะครับ ผู้ใหญ่บ้านดีเด่นนะครับคุณแม่ นะครับ มาเด้อพี่น้องนะครับอยู่ในบ้านนะครับ อากาศกำลังดีครับเมื่อนี้ <laughs> ท่านกำนันครับจะร้องเพลงไหมครับ อ๋อโอเคครับเรียนเชิญครับ โอ้มาแล้วเสียงปรบมือให้กับกำนันหน่อยครับ งานเพลงแรกนะครับ มอบให้กับกลุ่มแม่บ้านกันแล้วกันครับงานเพลงนี้ครับผม นางไอของอ้ายนะครับ
หรือทดสอบเช็คครับ
ขับร้องโดยท่านกำนันครับ
คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้างามปานว่านางไอ อายก็ได้ฉายาผาแดง ไทบ้านว่าบ่สมเป็นสิ่งสองต่ออ่อนที่ให้แต่ง เพิ่นอยากเห็นเฮาฮักเฮาแพง เบิ่งแยงกันฮอดฝันฝัน
หลายปีผ่านย้อนเวียนของงานแต่วันเวลา เปลี่ยนให้ รักเขาบางบาโชคชะตาพัดพาจากกัน ถ้าเอาบ่น้องนางไอมีคนป้อนไข่ได้เข้าพาควัน จนมีลูกมีเต้านับกัน ไอ้นั้นจำต้องเปลี่ยนใจ
เมื่อบุญบังไฟไอยังจำได้อยู่หนองหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้น เคยย้อนตำนานผาแดงนางอาย ด้วยสัญญา ที่บอกเคยลมคือน้องหานใหญ่ อีกจักชาติผาแดงนางอายสิหากันใหม่ บอกไว้สายแน่
คิดฮอดคือเก่าแม้หักสองเฮาสิสุดทางฝัน ใจอายก็ยังยืนยันถึงศาสตร์นี้นั้นบ่ได้เป็นแฟน อายสิจุดบั้งไฟและฝากคำไปบอกพญาแทนว่าผ้าแดงยังมันยังแก่น รอต่อสายแน่นางไอ ของอาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับรางวัลด้านหน้าเวทีขอบคุณผู้ใหญ่บ้านหมู่8นะครับผู้ใหญ่สมชายเรือนแก้วนะฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ป้า ถ่ายรูปให้เราหน่อย
เมื่อบุญบั้งไฟไอยังจำได้อยู่หนองหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้น เคยย้อนตำนานผาแดงนางอาย ด้วยสัญญา ที่บอกให้ลงคือหนองหานใหญ่ อีกจักชาติผาแดงนางัไอสิหากันไป
ขอบคุณคร บ
บอกวายสายแน่
ฮอดคือเก่าแม้หักสองเฮาสิสุดทางฝัน ใจอายก็ ยืนยันถึงศาสตร์นี้นั้นบ่ได้เป็นแฟน
อายสิจุดบั้งไฟและฝากคำไปบอกพญาแถนว่าผาแดงยังมันยังแก่ลอดต่อสายแนนนางไอของอายสาด สมบัติหัวใจบูชาสาไฟ
ขอบคุณครับ
นา งไอ ของอาย ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลด้านหน้าเวทีนะครับ ผู้ช่วยหมู่8ผู้ช่วยหมู่3นะที่มาตบรางวัลให้นะครับขอบคุณมากครับ
เสียงปรบมือให้กับท่านกำนันนะครับสุดยอดนะครับผู้นำครับ เอามาจากไหนนอกกองไวๆนะครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่แม่นะครับ เอานะครับ
มันออกเป็นสว่างสว่างยังไงก็ไม่รู้
ไม่รู้นะครับขอบคุณครับถ้ามีกำนันนะครับ ก็คงจะไม่มีวันนี้นะครับผม
โอเคครับ
นะครับวันนี้